ช่วงนี้ก็เป็นช่วงของการท่องเที่ยวนะครับในช่วงของเทศกาลสงกรานต์ต้องบอกว่านักท่องเที่ยวเนี่ยมีส่วนสำคัญนะครับในการสอดส่องดูแลทรัพยากรธรรมชาติที่อยู่ในประเทศไทย อย่างกรณีนี้นะครับนักท่องเที่ยวก็เข้ามาร้องเรียนกับผู้สื่อข่าวครับหลังพบเรือนำเที่ยวทิ้งสมอเรือลงไปในแนวปะการังเกาะคาวจังหวัดระนองครับโดยไม่ยอมใช้ทุ่นผูกเรือที่อุทยานแห่งชาติแหลมสนเตรียมไว้ให้ จึงเกรงว่าแนวปะการังจะเสียหายทั้งหมดครับ
ทอดสมอตามแนวปะการังหมดเลยนะ
ผู้สื่อข่าวลงพื้นที่สำรวจบริเวณเกาะค้างคาวอำเภอกะเปอร์จังหวัดระนองครับซึ่งอยู่ในความรับผิดชอบของอุทยานแห่งชาติแหลมสนหลังได้รับร้องเรียนนะครับจากนักท่องเที่ยวว่าเรือที่นำนักท่องเที่ยวไปดำน้ำดูปะการังมักจะทิ้งสมอเรือลงไปในแนวปะการังแทบทุกลำครับโดยไม่ยอมใช้ทุ่นผูกเรือที่อุทยานได้เตรียมไว้ให้จึงห่วงว่าจะเสียหายให้สร้างความเสียหายนะครับให้กับแนวปะการังเป็นวงกว้างพร้อมเรียกร้องให้เรือที่นำเที่ยวช่วยกันดูแลด้วยการผูกเรือกับทุ่นที่อุทยานได้เตรียม